ครับกับสวัสดี FC รอบเช้ามื้อวันที่9นะครับเด้อ มื้อวันที่9ครับก็เป็นวันที่9แล้วครับวัน ศุกร์ที่9มิถุนายนนะครับเด้อเลข ลาวมื้อแลงครับ สำหรับเลขลาวมื้อแลงเด้อ อันนี้ก็ ผมก็จะมานำเสนอของ เลขเซียนหนองคายนะครับเด้อ FC ขอมาผมก็สิลงให้ครับ ต่อไปก็สิเป็น เซียนหนองคายแล้วก็สิเป็นพ่อแต้ม เลข ลาวพัฒนาของพ่อแต้มแล้วก็ เราเซียนปาตันนะครับ3สำนักครับ มื้อนี้จะมา ร่วมใส่กันก็ประมาณช่วง บ่ายนะครับช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็สิ เอามา จับ ขัดสรรใส่กัน ระหว่าง4สำนัก5สำนักนะครับเด้อก็จะมาใส่ กันให้ FC เฮาได้เอาไปเทียบไปเบิ่งแล้วก็สิคัดใส่กันเบิ่งแล้วก็ฟันธงโค้งสุดท้ายพร้อมครับ ครับอันนี้ก็ไปติดตามเลขของเซียนหนองคายก่อนนะครับ เซียนหนองคาย ครับ วันศุกร์ วันศุกร์ที่9มิย66ครับ ลาวพัฒนา เซียนหนองคาย ครับเซียนหนองคาย เป็น หลัก10นะครับก็คือ6 7 8ครับหลัก10 6 7 8ส่วนหลักหน่วย ก็มี3 4 5 3 4 5จับคู่ ก็คือ8 3ครับ8 3 8 4 8 5 7 3 7 4 7 5เลขทั้งหมดมีอยู่1คู่6 7 8 9 9คู่นะครับเลขทั้งหมด แล้วก็6 3 6 4 6 5ครับ บ่มี ตัวเด่นบ่น้อบัดน้อ เพิ่นส่งมาให้ผมก็ เบิ่งอยู่ในลอกออกจากในโทรศัพท์เด้อครับเพิ่นส่งมาให้ก็ เดี๋ยวตัวเด่นยังค่อยไปเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งเด้อครับผม เพิ่น ขีดเส้นใต้ให้ตัวใดเด่นนี่ มันอยู่ในโทรศัพท์เครื่องที่ถ่ายทำนี่ YouTube มั้งครับ ครับเป็นอันว่า เดี๋ยวจั่งค่อยสิสรุปโค้งสุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายตัวใดตัวเด่นของ เซียนหนองคายครับ ก็ตามต่อก็คือเลขพ่อแต้มนะครับ เลขพ่อแต้มมาเนี่ย เอาใส่กันเลยครับเฮ็ดคนละ นี่มันเวลามันจ่อแล้วครับ อันนี้เลขพ่อแต้ม อันนี้ก็ ข้างบนก็เป็นของ เซียนหนองคายนะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็นของพ่อแต้มครับ ลาว พัฒนา พ่อแต้ม ครับเฮ็ดหลายคลิปเลยก็ย้านท่านผู้ชมบ่ทัน เบิ่งบ่ทัน ครับของพ่อแต้มก็ หลักสิบ 3 4 5ครับของพ่อแต้มหลักสิบก็3 4 5แล้วก็ หลักหน่วย มี8 9 0คล้ายๆกันครับสองสำนักนี่ เพิ่นก็สิเป็นตัวเด่นของเพิ่นเพิ่นคัดออกมาก็ดี นี่ล่ะติครับเพราะว่าส่วนมากเลขเพิ่นก็เข้าดีแล้วครับของ เลขพ่อแต้มครับ จับคู่ให้ก็คือ58 58 59 50ครับ หลักสิบตัวคู่ที่สองก็คือ48 48 49 40ก็จะมาเทียบใส่กันเด้อครับมื้อนี้ระหว่างมันตัวใดมันชนกันตรงกันก็ สิเป็นตัวเด่นนะครับระหว่างของ พ่อแหล่เลขลาวพ่อแหล่แล้วก็เลขลาวของ หนุ่มป่าตาลนะครับของเซียนป่าตาลครับ ก็38 39 30ครับ <coughs> มื้อนี้ ยากครับเพราะว่าผมก็ หลายอย่างครับธุระเทิงบ่สบายครับเป็นไข้ครับไปมาจาก อุดรเมื่อวานนี่สงสัยสิเป็นตากฝนหรือ อันฝนตกริน ห่ำ ตอนช่วงย่างอยู่นำถนนคือมัน สิผิดอากาศก็บ่รู้ครับเป็น บ่สบายปานใดครับ ครับก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ ลาวพัฒนา เซียนหนองคายเด้อครับเด้อ เซียนหนองคายครับ ก็มี6มี7มี8หลัก10นะครับหลักหน่วยก็3 4แล้วก็5ครับ จับคู่ก็คือ8 3 8 4 8 5นะครับ7 3 7 4 7 5ครับ แล้วก็คู่สุดท้ายก็6 3 6 4 6 5ครับของ เซียนหนองคายนะครับเด้อ ตามต่อแถวใต้ก็เป็นลาวพัฒนาของพ่อแต้มนะครับ ก็ หลักหน่วยหลัก10ก็มี3มี4มี5ครับ เพิ่นก็ให้จับคู่ใส่8กับ9กับ0ก็คือ58 59 50นะครับ แล้วก็48 49 40ครับ แล้วก็38 39 30นะครับเด้อเพราะว่า เพิ่น ขีดเส้นใต้ให้เน้นอยู่ครับแต่ว่า เซียนนาดีอันพัน ลืมจดตัวเน้นไว้ซ้ำซะมันอยู่ในโทรศัพท์นะครับจั่งค่อยสิบรรยายสู่ฟังอีกรอบโค้งสุดท้ายครับ ครับก็แคปหน้าจอไว้ครับ ครับขอขอบบุญขอบคุณพ่อแต้มเด้อที่เสนอนำแนวทางมาให้ ลงให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ลุ้นกันครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนา ของพ่อแต้มนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ เซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อก็ให้ FC เฮา มีโชคมีมันไปมื้อแลงนะครับวันศุกร์ที่9มิถุนายน2566ลาวพัฒนา ให้มีโชคไปนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ แล้วก็โค้งสุดท้ายก็สิ จับคู่ให้ FC ได้ประหยัดงบลง แล้วก็ มีเวลาอยู่ครับมีเวลาเสี่ยงโชคอยู่มื้อนี้ ครับก็จะ ช่วงบ่ายเด้อครับเด้อสิลงให้โค้งสุดท้าย4สำนัก มาประชันกันนี่คือเก่าครับก็ คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ